กลางน้ำ
ตัดทางน้ำ
สละมั่งลูกสละ โหดไงนึกว่าช่อน
งัดปากฉีกเลย
ชอบกินตอนหยุดเหยื่อด้วยนะ กัดตรงนี้เหรอวะ กัดตรงนี้แหละ
มันกลับไปท้ายเรือวะ
หย่อนมันอยู่หน้าดินเองก็เจอกันขึ้นหน้าดินเจอกันมาเร็วอ่ะ มันก็จะตามทันอ่ะ เจอมันหน่อยนึงก็ปล่อยลงไปเจอมันหน่อยก็ปล่อย กระต่าย
ตายไหม
เจอขึ้นมาฟุตนึงก็ปล่อยลงไปได้แล้วจึ๊กจึ๊กสองทีก็ปล่อย มันไม่ได้เล่นปลากลางน้ำปลากลางน้ำไม่มีอะไรอ่ะ ขึ้นมาสูงแล้วก็โดนไอ้ช่อนอีก เอา
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เออนั่นแหละงัด ได้แล้วเบรกอ่ะนั่นแหละงัดขึ้นมา งัดเลยไต่ขูดช้าเดี๋ยวช่อนอม <laughs> จับทางถูกจานอี จับทางถูกยัง
จะทางถูก
กระต่ายเยอะนี่กระต่ายล้วนๆ อ่ะ
ครับของ
เย็ด โอ้โห
ไป โดนอ่ะโดนเอาโดนเอา งัดเออเปล่า
โอ้ย ครีมนึกว่าใช้ได้
แข็งตัวนั้น
ครีมไหมเนี่ย
มีนี่ตรงนี้ ไหนวะ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเอาให้ ถ่ายจันอีหน่อย
ฮะ
ไม่ถ่ายคลิปไอ้อีอยู่
อ๋อ
<laughs> โอเค วะเออ จันอีแม่งแม่นเว้ย
เอารุด หยอดหลุมกันเลยวะเนี่ย
เฮ้ยหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วทำไมมันหลุดบ่อยจังวะ
หยอดหลุมกันเหรอ เออมึงจับในเต็มเหรอ
ปิดเบรกหน่อยหาย เสียดายอ่ะเจ็บไปหลายตัวแล้วเสียดายช่อนไปตัวด้วย
หยอดหลุมหยอดหลุม นะเอาตัวกลับไปนะ
เอาที่นั่น
หยอดหลุมมันเลย มีตายก็มีช่อนมีช่อน แต่ไม่มีเกยวะปีนี้ยังไม่เจอเกยเลย
หย่อนลงไปแล้วก็
เออจึ๊กๆให้มันดิ้นอยู่หน้าดินนะพอแล้ว ไม่ต้องเจอหรอกพร้อมตึกกับวัดสวนเลย เอาจึ๊กจึ๊กจึ๊กดินดินนาดินพอไหม
ไม่ต้อง
ผ่อนไปเรื่อยๆ <laughs> ผ่อนให้เหลือเหยื่อมันก็เถิบตามน้ำไปเรื่อยๆเจอตรงหน้ามันก็ซัด กินเลยกินเลยกินเลยขายจานอีอยู่แม่งกินเลย ชอนอีกแล้วเมาไม่ใช่เว้ย จอดให้แม่น งัดให้ไวเดี๋ยวชอนอม
กินนะ
ยังโหดอ่ะว้าว แล้วเหยื่อร่อนๆเหยื่อร่อนๆโดนเอาโดนอีกเอา ถ่ายให้
เนี่ยมันอยู่ท้องเรือนี่แหละไปท้ายเรือหน่อยเดียว
ก็ ไงก็จอดให้ตรงจอดให้แม่นอย่างเดียว
เกี่ยวคุณ
ไม่ใช่
หรือเกี่ยวคุณมาด้วย
ไป
มาแล้ว ตายครับมีทุกไซส์ เอา
รวยตายกันอีก
เบ็ดผู้ยิงเยอะแม่งยิงกัดเลยดี ผู้เยอะๆมันดูดปั๊บเลย หลอกฝืดเลยเว้ยโดนน้ำทะเลเมื่อกี้
ตกปลาทะเล
แม่ตอนเรือวิ่งออกมาน้ำก็ซ่านเข้าไป
เอารุด
ว้า
อยู่
เอ้ยโอ้โห งัดกันใหญ่เอ้า มันจะไม่ถ่ายแล้วนะ
เฮ้ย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 
อมเหรอโดนอมเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ดึงขึ้นละ
งัดขึ้นมา สายคูดนั่นแหละ
หลุดเฉย
มาครับกระต่ายขูด
อย่าเพิ่งเมา ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปลามันกินดีอย่าเพิ่งมา
สนเจิ้นทีม
อาการนี้มาอีกแล้วอาการ เหี้ยผูกไม่ได้สัตว์แม่งลื่น
อีจัดการให้หน่อยนะ
เมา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  เมาแล้วกูเมาแล้ว
ลุกไปในช็อตนะปิดเบรกอันหมดละสายระเบิดก็ระเบิดไปจบจบ
กินไม่น่าช่อนมั้งน่าจะเป็นไอ้เกย
มันรอไปบาดอะแผลเต็มอยู่นั่นน่ะปลายน่ะ
แต่นี่นะมันกินก้นเลยนะ
เกยเปล่า
เห็นป่ะ
สเต็ปเดียวกันอ่ะยึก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 เนี่ยกินหมดเนี่ยไก่ไตขูดเนี่ย ไก่ก็ไต่ขูดเนี่ย ให้หลอกแข็งเหี้ย
รอแข็งอ่ะ โดนน้ำเค็มเปล่า โอ้ขึ้นมาปอกๆเลยนะ
หันคนละข้างกันไหม อ่ะ
งงแปลก แปลกไงมันออกสายเข้ามาแล้ว
โอ้ว่าทำไมดักดักดัก
ตกมัน ออก action เบาๆไต่ขูด
อันนี้อะไรเอ่ย
โอ้ต้องอีกแล้ว
โอ้ย ไม่เอาเลยนะ
กล้อง
โอ้
มีเรือมา เรือรอบ พอถึงพื้นแล้ว เจ๊กเบาๆ โดนเลยเจ๊กเบาๆ
โอ้ยคันนี้ที่ไปใส่ปลายโซลิดมานะ
มันหักเรือมันหนีบ
ก๊อปเลย
จอดแล้วเรือมันหนีบไง เบาๆ
มาก อันนั้นนะ
แก้ก่อน
เบ็ดต้องผูเยอะๆอากาศติดเร็วไว้กระต่ายขูดมันเป็นปลาดูดอ่ะ
ตายขุดเพียบเลย
ใช่ตายเกลื่อน
แตกใจเกิน
เอาผ้าปิดฝาไอ้กระป๋องไว้หน่อยก็ได้มั้ง
ทำไม
มันเกล็ดมันจะแห้ง ถึงพื้นยัง ถึงพื้นแล้วเคาะเบาๆ ปล่อย ปล่อยเห็นไหม เหมือนตกปลาในบ่อ ไอ้มุมนั้นโดนอะไรปริศนาไปเมื่อกี้ทีเดียวมันปลาหายหมดเลย ตรงเบลอะ
ช่อนเปล่า
<laughs> ไต่ขูดหายเฉียดเลย
ว่าไอช่อนนะ
โอ้ยกำเอาเว้ย
ไม่มาแล้วไม่มากวนแล้วทีนี้ช่อน แก่ก็มัน ไม่อยากได้วันนี้ <laughs> เล่นให้แม่งเจ็บปากไปให้หมด โดน
อะไรวะตรงพี่เจมส์โดนเจ้า
อยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยอยู่หน้ากองยิงปล่อยไปใกล้มันจะเข้าไปในกองนั่นน่ะ มันไปโดนไอ้ช่อนอีกอะ
ช่อนกำลังเจ็บปากอยู่ว่า
ใส่สวยตัวนี้อ้าวพันของใครมา พันของเบลมาเฉย
ฮะ
พันของเบลมา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะ มันไปพันมาได้ไงวะ
มันวิ่งเปล่า
โยนไปใหม่มันจะอยู่ใต้ท้องเรือนี่เองโยนไปเผื่อน้ำมันมานี่ไง มาถึงใต้ท้องเรือเขย่าเบาๆตึ๊ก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  นี่กินเลยเหรอฮะใจเย็นใจเย็น นี่ <laughs> ตั้งตัว
อะไรวะหมูอะไรวะ
วัดเอาไปฝังเอ้ย ขึ้นมาเร็วได้ช่อนอม หลอกพังวันนี้เองวะ ขางกแงกงกแงกแล้ว ไซส์ใหญ่
สวย